สวัสดีทุกคนครับผมปุ้ยเพื่อนกีต้าร์นะฮะ วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องของกีต้าร์โปร่งสองประเภทนะฮะ สองประเภทนี้ก็คือกีต้าร์โปร่งที่เป็นกีตาร์โฟล์กสายโลหะแบบนี้นะฮะเขาเรียกว่าเป็นกีตาร์โฟล์กแล้วกันให้พวกเราเข้าใจตรงกันตามนี้ครับ แล้วก็กีต้าร์โปร่งอีกประเภทหนึ่งคือกีต้าร์คลาสสิคสายเอ็นที่มันจะตัวเล็กกว่านี้นิดนึงขออภัยที่ผมไม่ได้มีกีตาร์คลาสสิกมาโชว์ให้ดูถึงความแตกต่างนะฮะ ถ้าเราไม่เคยเล่นไม่เคยฝึกกีตาร์มาก่อนแต่เราสนใจเนี่ยเราจะเริ่มต้นด้วยกีตาร์ประเภทไหนดีระหว่างคลาสสิคสายเอ็นกับกีตาร์โปร่งธรรมดาทั่วไปแบบนี้ทุกคน มันมีความแตกต่างกันหลายสิ่งหลายอย่างนะฮะ เรื่องของตัว body เรื่องของ character เรื่องของโทนเสียงอะไรยังไงก็แล้วแต่ก็ด้วย เรื่องของความหลากหลายในการเล่นก็ด้วย เรื่องของบทเพลงต่างๆที่มันเหมาะสมกับกีตาร์ ประเภทนั้นๆก็ด้วยนะฮะดังนั้นวันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่มือใหม่จริงๆสมควรที่จะต้องรู้เพราะผมจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนแบบละเอียดเลยนะฮะว่า ตกลง ไอ้โปร่งแบบเนี้ยสายโลหะเนี่ยโปร่งสายโฟล์กทั่วๆไปเนี่ยกับคลาสสิกสายเอ็นเนี่ยอันไหนมันเหมาะกับคุณนะครับก่อนอื่นนะผมอยากให้ทุกคนเนี่ยสำรวจตัวเราเองก่อนว่า เราเนี่ยอยากเล่นกีตาร์เพราะว่าอะไรผมจะมี choice ให้เลือกอยู่ สองสาม choice นะฮะ มันเป็นอย่างนี้ครับทุกคนถ้า เราอยากจะเล่นกีตาร์เพราะว่า อยากจะเล่นแก้เหงาหมายความว่าเราอาจจะเป็นคนชอบร้องเพลงหรือจะชอบไม่ชอบไม่ไม่ไม่รู้นะ เราเห็นเพลงนั้นเพลงนี้ก็อยากจะเอาเพลงไปเล่นให้เพื่อนฟังบ้างให้แฟนฟังบ้างหรือว่าเล่นโชว์ที่ไหนยังไงก็แล้วแต่ นะหรือจะเล่น เพลงเก่าๆที่เราอาจจะมีความทรงจำดีๆกับเพลงเพลงนั้นนะ อันนี้หมายถึงการเล่นแล้วก็ร้อง ตีคอร์ดอย่างนี้ หรือจะเป็นเกาสายอย่างเงี้ยแล้วก็ร้องใส่สมมติว่าผมอาจจะชอบเพลงกำลังใจ ในยามที่ท้อแท้ก็เพียงแค่คนหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคุณก็ควรที่จะเริ่มต้นที่กีตาร์โฟล์กหรือว่าโปร่งธรรมดาดีกว่า แต่ถ้าคุณเป็นประเภทที่ หนึ่งละชื่นชอบในบทเพลงเก่าๆที่เป็นสายคลาสสิก ไม่ว่าจะเป็นบทเพลงของ บีโธเฟนเอ่ยของโมซาร์ทเอ่ยของปาปานินี่ของใครก็ไม่รู้ว่าผมอาจจะพูดมาได้ไม่หมดนะฮะเป็นเพลงยุคเก่าๆดนตรีคลาสสิกเนี่ย แล้วก็คุณชื่นชอบในการที่จะไม่เน้นการร้อง นะฮะอาจจะคุณไม่ถนัดหรือว่ายังไงก็แล้วแต่แต่คุณอยากจะเป็นนักโซโล่หรือว่านักโชว์เดี่ยว อันนี้ กีตาร์คลาสสิกก็จะตอบโจทย์คุณ นะเพราะว่าบทเพลงต่างๆที่ผมเล่ามาเนี่ยเพลงในยุคเก่าๆนะฮะ มันก็จะไปเหมาะกับกับ กับการเล่นกีตาร์แนวนี้แล้วแนวทางการฝึกกีตาร์คลาสสิกส่วนมากเขาก็จะเอาเพลง ในยุคเก่าๆยุคนั้นนะฮะมาเป็นแบบฝึกหัดหรือว่ามาเล่น ต่างๆ อ่าในส่วนของความแตกต่างของตรงนี้ด้วยนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่ากีตาร์คลาสสิกจะเล่นเพลงใหม่ๆไม่ได้นะฮะได้อยู่แล้วล่ะ ได้อยู่แล้วแต่มันอาจจะ มีอุปสรรคบางสิ่งบางอย่างที่มันจะทำให้เราอาจจะไม่สนุกกับมัน นะทีนี้มาพูดถึงในเรื่องของทฤษฎีของทักษะรูปแบบการเล่นครับอันไหนมันยากมันง่ายกว่า กีตาร์คลาสสิกจะมุ่งเน้นไปที่การการโซโล่หรือว่าการเกาสายหรือว่าการการเล่นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคือเล่นแบบว่าโดยที่ไม่ได้เน้นเรื่องของคอร์ดของ rhythm การตีคอร์ด จะไม่เน้นตรงนี้จะเน้นการเล่นทีละโน้ตไม่ว่าจะเล่นในรูปแบบของการโซโล่ของการเกาสายโซโล่ในคอร์ด fingerstyle ยังไงก็แล้วแต่ แล้วก็จะเน้นในส่วนของทฤษฎีเราจะต้องเรียนรู้มันตั้งแต่ตอนแรกเลยนะฮะ อย่างมือซ้ายก็คือเราก็จะต้องเรียนรู้การฝึกใช้ มือ ซ้ายด้วยนิ้วทั้งสี่นิ้วเนี่ยให้คล่อง จะเล่นในรูปแบบของการไล่สเกลก็แล้วแต่หรือจะแบบไหนก็ได้ เรียนรู้ทักษะต่างๆที่เป็นลูกการเล่นโซโล่อย่างเช่นการลูดสาย หรือจะเป็นการตบสาย การเกี่ยวสาย หรือจะเป็นเสียงประสาน harmony ประมาณนี้จริงๆมันมีอีกเยอะนะฮะ แล้วก็เรื่องของมือขวาคุณก็จะต้องได้รู้นะฮะว่าการใช้นิ้วในการเล่นโน้ตในการเกาเนี่ยจะต้องใช้จะต้องวางอะไรยังไงมันจะมันจะเป็นรูปแบบเป็นแบบแผนที่มันมันยุ่งยากตั้งแต่ตอนแรกเลย แล้วก็เรื่องของทฤษฎีโน้ตสเกลคุณก็จะต้องฝึกหัดเพราะว่าเขาจะเน้นการเล่นแบบทีละ ทีละโน้ตซะเป็นหลักนะฮะอาจจะไม่มีการการเล่นแบบว่าตีคอร์ด แบบนี้อาจจะมีอยู่แต่น้อยน้อยมากนะครับจะจะเน้นเรื่องของการเล่นทีละโน้ตดังนั้น เราก็เหมือนได้เรียนรู้เรื่องของการอ่านโน้ตด้วย ถ้ามองในแง่ดีก็คือดีนะฮะเราก็จะได้ เรียกว่าเพิ่มพูนประสบการณ์ตรงนี้เข้าไปเรื่องของสเกลเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ของโหมดของอะไรเนี่ย แต่ถ้ามองเป็นเรื่องน่าเบื่อสำหรับนักกีตาร์มือใหม่มันก็จะน่าเบื่อนะฮะในขณะที่กีตาร์โฟล์ก เนี่ย ก็คือคุณอาจจะไม่ได้มีความยุ่งไม่ได้มีความยุ่งยากในการในการเล่นแบบนั้นแบบกีตาร์สายเอ็นคลาสสิก ก็คือคุณอาจจะเรียนรู้แค่คอร์ดสี่คอร์ดห้าคอร์ด คุณตีคอร์ดได้ แล้วก็คุณหาเพลงสักเพลงหนึ่งมาเล่นเพลงที่คุณชอบเพลงไหนก็แล้วแต่ อ่านะฮะในใน step แรกมันก็จะจะสังเกตเห็นว่ารูปแบบหรือว่าแบบแผนต่างๆเนี่ยมันต่างกันเยอะ คือไอ้เจ้าโฟล์กเนี่ยสายโลหะเนี่ยสายเหล็กเนี่ย มันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สำหรับนักกีตาร์มือใหม่เพราะว่ามันง่าย นะฮะมันง่ายมีความชื่นชอบร้องเพลงหรือว่าจับคอร์ดได้ไม่กี่คอร์ดก็เป็นเป็นเพลงได้ เอาง่ายๆว่าถ้าคุณอยากจะได้ทฤษฎีเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้อะไรมากมายสำหรับช่วงแรกในการฝึกฝนกีตาร์โปร่งนอกจากว่าคุณจะไปไล่เก็บที่หลัง หลังจากที่คุณดีดคุณอะไรเป็นแล้วมาค้นพบว่าเฮ้ยเราอยากจะจริงจังกับการเล่นกีตาร์คุณก็อาจจะ ฝึกฝนในส่วนของโน้ตของสเกลของโซโล่ของอะไรก็ เพิ่มมาได้ถ้าเกิดว่าฝีมือเราดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ ทีนี้ถามว่าแล้วมันใช้อย่างอื่น ที่มันทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมันใช้ร่วมกันไม่ได้เลยเหรอฮะระหว่าง สายเอ็นกับสายโลหะเนี่ยได้ครับได้ ก็สังเกตดูนะครับว่าทุกวันนี้เวลาที่เราเล่น fingerstyle เนี่ยด้วยกีตาร์โฟล์กกีตาร์โปร่งเนี่ย มันก็จะมีรูปแบบของ การเล่นกีตาร์สายเอ็นเหมือนกันนะคือการเน้นแบบบรรเลงบางคนก็ไม่ร้องเลยนะ อะไรประมาณเนี้ยก็คือจะสื่อสารอารมณ์ออกมาทางเสียงกีตาร์ด้วยการเล่นเกาสายบรรเลงทีละโน้ตไป บางคนก็จะไปแบบนั้นซึ่งมันก็คือรูปแบบของการเล่นคลาสสิกนั่นแหละ นะฮะ แต่ สิ่งที่กีตาร์คลาสสิกเนี่ยอาจจะอาจจะไม่ได้ค่อยได้ถูกนำมาเล่นเหมือนกับกีตาร์โปร่งทั่วๆไปก็คือการนำมาเล่นพร้อมกับการร้อง คือมันมีฮะมีมีแต่ถ้าเทียบอัตราส่วนกันระหว่างโปร่งกับคลาสสิกอันไหนเยอะคือคลาสสิกจะน้อย นะฮะ คลาสสิกคือเขาจะเน้นโชว์เดี่ยวโดยที่ไม่ต้องร้องไงฮะหรือว่าอาจจะน้อยที่จะเอาไปแจมกับเครื่องดนตรีชิ้นอื่นนะ มีมีมีอยู่แต่เป็นส่วนน้อยส่วนมากก็จะเน้นโชว์เดี่ยวบรรเลงเดี่ยว ดังนั้นมันก็เลยจะต้องอาศัยการฝึกฝนที่หนักหน่วงจริงๆคือต้องชอบเฉพาะทางทางด้านนี้จริงๆ ถ้าความอดทนคุณน้อยเนี่ยคุณอาจจะอาจจะ ไม่เหมาะกับการเล่นกีตาร์คลาสสิกนะฮะ <coughs> แต่กีตาร์โปร่งเนี่ย มันสามารถที่จะประยุกต์ได้หลากหลายมากกว่า ก็คือแน่ๆล่ะนะฮะมันมันมีการตีคอร์ดซึ่งกีตาร์คลาสสิกไม่ค่อยมีมีแต่น้อยน้อยมากนะฮะไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่กีตาร์โปร่งมันมีการตีคอร์ดที่หลากหลายรูปแบบมันไม่ใช่เล่นเกาสายเหมือนคลาสสิกอย่างเดียว ทั้งตีคอร์ดเพลงช้าเพลงเร็วนะ หรือแม้กระทั่งการเล่นในรูปแบบอื่นๆที่อาจจะหลากหลายอย่างเช่นว่ามีการเคาะการตบอย่างเงี้ย อะไรประมาณนี้ อะไรเงี้ยผมอาจจะตบ ไอ้แบบนี้ไม่คล่องสักเท่าไหร่นะฮะแต่บางคนก็อาจจะทำได้น่าสนใจมันก็จะเล่นได้หลากหลายกว่ากว่ากีตาร์คลาสสิกหรือหรือจะ advance ไปกว่านั้นก็คือเรานำรูปแบบของการเล่นคลาสสิกเนี่ย ก็คือการเกาสายแบบมีทำนองแล้วก็ร้องสวมเข้าไป จากปกติ step อาจจะมาในแบบนี้ในตอนแรกอาจจะตีคอร์ด เก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอแล้วรักแท้ เหนื่อยกับความปลวนแปร เลยไม่แคร์และไม่หวังอะไรประมาณเนี้ยพอสักพักหนึ่งก็อาจจะเฮ้ยลองเกาสายดูเก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอแล้วรักแท้ เหนื่อยกับความปลวนแปร เลยไม่แคร์และไม่หวัง พอเริ่มที่จะ professional มากขึ้นนะฮะเริ่มที่จะเก่งขึ้นมาเนี่ย ก็อาจจะเก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอแล้วรักแท้ เหนื่อยกับความปลวนแปร เลยไม่แคร์และไม่หวัง อะไรประมาณเนี้ยอาจจะใส่ลูกเล่นใส่อะไรเข้าไปได้อีกหรืออาจจะเอาคนมาแจมมาอะไรเพิ่มขึ้น มันก็จะหลากหลายเข้าไปอีกนะฮะแต่ผมอาจจะ พูดออกมาเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าผมไปต่อต้านกีตาร์คลาสสิกหรือเปล่าไม่ได้ต่อต้านนะครับแต่ผมอยากจะบอกทุกคนไว้อย่างนี้ว่าอยากจะให้ทุกคนค้นหาตัวเองให้ชัดเจนที่สุด ค้นหาให้เจอคำตอบชัดเจนที่สุดว่า เราเหมาะที่จะเล่นกีตาร์คลาสสิกไหม เพราะว่ามีนักกีตาร์มือใหม่น้องๆหลายคนที่ผมเคยรู้จักนะฮะอย่างที่บอกไปว่าผมอยู่ตรงนี้ผมมีโอกาสได้คุยได้สัมผัสกับนักกีตาร์มือใหม่เยอะมาก บางคนเริ่มจากกีตาร์คลาสสิกแล้วพอฝึกไปได้แป๊บเดียวเนี่ยหรือว่าบางคนอาจจะฝึกอยู่ สองสาม เดือนแล้วรู้สึกว่ารับกับทฤษฎีไม่ไหวหรือว่า อาจจะมองว่า เราอาจจะไม่ไม่ชอบบทเพลงเก่าๆที่มันเป็นแนวคลาสสิกหรือเวลาเราไปแจมไปอะไรกับใครอย่างนี้เสียงกีตาร์คลาสสิกมันเบา มันอาจจะเล่นตีคอร์ดแบบโยกโจ๊ะโจ๊ะอะไรหน่อยไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะก็เลย ถอดใจไปแล้วก็มาเริ่มต้นฝึกกีตาร์โปร่งนะ ผมไม่อยากให้เข้าใจผมผิดว่าเอ๊ะแบบผมจะไปเชียร์ให้เล่นกีตาร์โปร่งอย่างเดียวหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะคือถ้าคุณอยากจะได้ทฤษฎีจ๋าคุณอยากจะมีรสนิยมดนตรีในด้านนั้นคุณก็ไปในทางนั้นแต่ เอาจริงๆเนี่ยคนที่เล่นสองแบบเลยก็มีฮะอย่างผมเนี่ยตอนนี้ผมกำลังกำลังมองหาอยู่ว่า อยากจะได้กีตาร์คลาสสิกมาลองมาลองหัดเล่นผมบอกตามตรงนะครับว่าผม เล่นกีตาร์มาเป็น ยี่สิบ ปีแล้วเนี่ยแต่ผมเคยจับกีตาร์คลาสสิกอยู่ไม่เกิน ห้า ครั้ง นะฮะแล้วก็ยอมรับตรงๆเลยว่าให้เล่นตอนนี้ก็คงจะเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่หรอก จริงอยู่มันมีหกสายมีอะไรเหมือนกันแต่ก็คงจะต้องมีปรับตัวพอสมควรนะครับ แบบนี้ก็ได้นะคุณอาจจะเริ่มต้นที่กีตาร์โปร่งธรรมดาสายเหล็กสายโฟล์กนี่แหละแล้วก็สักวันหนึ่งคุณ อาจจะซื้อกีตาร์คลาสสิกมาเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งเหมือนกับที่ผมกำลังคิดอยู่ตอนนี้เนี่ย แล้วก็ลองมาหัดลองมาประยุกต์ดูว่าอย่างโทนเสียงอย่างกีตาร์คลาสสิกกับโปร่งมันมันชัดเจนแล้วว่ามันต่างกันเยอะนะฮะกีตาร์คลาสสิกมันก็จะได้โทนเสียงที่มันมันนุ่มมันทุ้มนะฮะบางคนว่ามันสนอหูดีเพราะว่ามันสายใหญ่ใช่ไหมฮะสายมันไม่ได้เล็กๆแบบนี้ นะแต่มันก็ไม่ได้เจ็บมือนะฮะทุกคนไม่ได้เจ็บอะไรมาก แต่ถ้าเกิดว่าลองลองเล่นเสร็จปุ๊บก็สามารถที่จะประยุกต์ได้ไอ้เรื่องของ fingerstyle การเกาสายเพราะๆเนี่ยอันนี้เป็นรูปแบบของกีตาร์คลาสสิกนะฮะถ้าเกิดคุณทำได้ดีตรงนั้นคุณก็จะเล่นได้นะครับโอเคนะฮะวันนี้อาจจะยาวนิดนึงแต่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์แน่ๆนะฮะแล้วก็คิดว่าน่าจะได้คำตอบไปแล้วสำหรับนักกีตาร์มือใหม่ที่ลังเลอยู่ว่าจะเอาโปร่งคลาสสิกสายเอ็นหรือว่าจะเอากีตาร์โฟล์กสายโลหะแบบนี้ควรจะเป็นแบบไหนอย่างไรดีลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ